หยุดขายและส่งมอบ Yaris Ativ ผลิตไทย เจ็ดหมื่น กว่าคัน ผลทดสอบชนข้างคะแนนเกินจริง สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูข่าวคราวของ Toyota Yaris Ativ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวคราวระดับโลกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ Toyota Yaris ที่เป็นข่าวนี้นะครับ แทบจะทั้งหมดผลิตในไทยนะครับ เดี๋ยวพามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับ สำหรับต้นคลิปเนี่ยขออนุญาตสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่อาจจะขี้เกียจดูจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยก็คือ Toyota Yaris Ativ เนี่ยเขาพบข้อผิดพลาดในการทดลองการชนนะครับเป็นการชนทางด้านข้างในตอนที่เขาทดสอบนะครับ เขาใช้วัสดุที่แตกต่างจากรถคันจริงนะครับ ก็คือตอนทดสอบใช้วัสดุที่ดีกว่านั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้คะแนนในการทดสอบเนี่ยได้เยอะกว่าจริงมากนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวรถคันจริงเนี่ยใช้วัสดุที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่านะฮะหลายๆท่านก็คงจะคิดนะ เอ๊ะ ถ้าเกิดอย่างนั้นนะรถที่เราใช้อยู่หรือมีการส่งมอบไปแล้วเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ เขาก็มีการชี้แจงออกมาเรียบร้อยนะครับว่าได้มีการตรวจซ้ำแล้วนะครับ ก็คือรถที่หลายๆท่านได้รับไปเนี่ยนะฮะหรือตัวที่ผลิตในไทยเนี่ยมีการผ่านมาตรฐานแล้วนะครับแต่ว่า Toyota เนี่ยเขาก็แจ้งเอาไว้นะครับ ถึงแม้ว่ารถที่ตรวจสอบซ้ำนะครับ รถที่พวกเราใช้อยู่เนี่ยจะผ่านมาตรฐานโดยทั่วไปแล้วนะฮะแต่ว่าเขาก็ขอที่จะงดที่จะจัดจำหน่ายและส่งมอบในช่วงนี้นะฮะ เพราะว่าเขาต้องส่งรถกลับไปตรวจสอบที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือรถที่ตรวจสอบนะฮะใช้วัสดุที่ดีกว่านั่นเองนะครับ คะแนนก็ได้เยอะนะครับ แต่ว่ารถของพวกเราเนี่ยนะฮะคะแนนก็ถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับ และทางด้านของ Toyota ก็ของดจัดจำหน่ายและก็ส่งมอบในตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะตรวจซ้ำนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็สรุปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูเนื้อหาข่าวนะฮะแบบลึกๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีการไล่เรียงไทม์ไลน์มาเลยนะครับว่า Toyota เนี่ยเขาได้ออกมาพูดแล้วก็ประกาศเรื่องนี้ยังไงนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของรายการนะฮะของ Toyota โดยตรงเลยนะ ก็เป็นรายการใหญ่นะครับ เป็น Time Global นะฮะ สำหรับทางด้านของรายการของ Toyota นี้นะครับ ก็มีท่านประธานใหญ่ของ Toyota นะครับ ออกมาพูดคุยเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็มีการแบบโอ้โหต้องบอกว่ากังวลและก็เจาะลึกเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยนะฮะ สำหรับรายการนี้ก็ชื่อ Toyota Time นะครับ Global นะฮะก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองการชนข้างนะฮะเพราะว่าการทดลองการชนข้างเนี่ยจะเป็นบริษัทลูกของ Toyota นะฮะก็คือบริษัทไดฮัตสุนะครับเขามีการผลิตและก็มีการทดลองต่างๆนะครับแต่วัสดุที่ใช้นะครับแตกต่างจากคันที่เป็นคันจริงนะครับก็เกิดจะทำให้คะแนนของตัวการทดลองเนี่ยได้เยอะกว่านั่นเองนะครับแต่ว่า ก็มีการออกมาขอโทษเลยนะฮะท่านประธานใหญ่นี่ก็ออกแถลงการชี้แจงนะฮะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับลูกค้าแต่ว่ารถที่ขายจริงเนี่ยก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับและทีมาดูทางฝั่งของประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็วันถัดมานะประเทศไทยก็ออกแถลงเลยนะฮะเป็นหนังสือออกมาเลยนะครับเป็นคำชี้แจงเนี่ยของทางด้านของ Toyota ประเทศไทยนะครับสำหรับรุ่นที่ผลิตนะฮะในภูมิภาคเอเชียก็คือสรุปง่ายๆนะครับว่าก็เป็นรุ่น Toyota Yaris Ativ นี่แหละครับตัวที่ผลิตในไทยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วนะฮะ Toyota Yaris Ativ เนี่ยโอ้โหส่งขายไปทั่วโลกเลยนะครับสำหรับเนื้อหาข่าวเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางด้านของเว็บไซต์ของ Toyota Motor ประเทศไทยนะฮะแต่กระซิ่งขออนุญาตไม่อ่านทุกบทความแล้วก็ทุกคำแล้วกันนะครับขออนุญาตสรุปมาให้ฟังเลยนะฮะทีนี้พามาดูทางด้านของตัวเลขนะครับตัวเลขเนี่ยหลายหลายท่านก็คงจะคิดนะฮะเอ๊ะมันเยอะแค่ไหนสำหรับ Toyota Yaris Ativ ที่เข้าข่ายที่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้นะฮะ เขามีตัวเลขออกมาให้ดูนะครับว่า Toyota เนี่ยมีการผลิตออกมากี่คันนะครับสำหรับ Yaris Ativ นะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ต้องบอกงี้นะครับว่าแต่ละภูมิภาคก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับก็บางที่อาจจะเรียกว่า Yaris เฉยๆนะครับบางที่ก็เรียกว่า Vios นะครับแต่ในประเทศไทยเรียกว่า Yaris Ativ นะครับ สำหรับตัวโมเดลนี้ก็มีการผลิตตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีหกห้านะครับ ถ้าเอาเยอะๆเลยเนี่ยก็คือตัวที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ มีการจัดจำหน่ายไปแล้วนะครับถ้าอ้างอิงจากตัวเลขตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามีการจัดจำหน่ายสะสมเนี่ยอยู่ในไทยที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ คันนะครับแล้วก็ส่งขายไปที่ประเทศต่างๆนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ คันนะฮะโอ้โหนี่ตัวผลิตไทยนี่รวมๆก็ เจ็ดหมื่น กว่าคันเข้าไปแล้วนะครับแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ผลิตในมาเลเซียก็จะอยู่ที่ราวๆห้าร้อยนะครับสามสิบเก้าคัน อ่าและทีนี้มาดูทางด้านของตัวคำชี้แจงนะฮะของ Toyota ไทยนะครับอ่าพามาดูสามประเด็นนะฮะ อ่าประเด็นที่เราน่าจะสนใจนะก็คิดว่าสำหรับรถรุ่นนะครับ รถรถรุ่นของเราเนี่ยที่มีการจัดจำหน่ายไปแล้วเรียกพวกเราใช้กันอยู่นะครับทาง Toyota เขามีการชี้แจงมาแบบนี้นะสำหรับรถรุ่นปัจจุบันนะครับยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องรีคอร์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ซึ่งบริษัทเนี่ยขอยืนยันลูกค้าสามารถใช้งานได้ นะครับใช้งานรถของท่านได้อย่างปกตินะครับอันนี้ก็คือคำชี้แจงของ Toyota นะผมว่าคำถามเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะว่าเอ๊ะมันมีข่าวอย่างเงี้ยนะฮะเป็นข่าวออกแนวเสียหายไหมนะครับแล้วรถที่ใช้อยู่ได้มาตรฐานไหมนะครับเขาบอกออกมาชี้แจงเลยนะครับว่ายังใช้ได้ปกตินะครับไม่ต้องรีคอรถนะฮะหลายท่านก็คงจะคิดว่าต้องส่งมอบไปแก้ไขไม่ต้องอะไรไหมไม่ต้องนะฮะไม่มีการรีคอรถไม่มีการเรียกเข้าไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะอ้างอิงจากแถลงการฉบับนี้นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของประเด็นถัดมานะครับ Toyota Yaris นะฮะเขาก็มีการแถลงประเด็นถัดมานะครับ ทางบริษัทมีการจัดทดสอบการชนด้านข้างต่อหน้าหน่วยงาน ที่ทำหน้าที่นะครับ การจัดทดสอบครั้งอีกครั้งนะฮะ ซึ่งได้รับอนุมัติว่าเป็นไปตามข้อกำหนดก็คืออธิบายนะครับว่าทันทีนะฮะที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้วัสดุที่แตกต่างจากรถคันจริงเนี่ยเขาก็เอาคันจริงไปทดสอบใหม่เลยนะฮะต่อหน้าเจ้าหน้าที่แหละแล้วได้รับอนุมัตินะฮะก็คือผ่านเกณฑ์นั่นเองนะครับก็คือรถที่พวกท่านใช้อยู่นั่นแหละครับว่าที่เราอาจจะกังวลนะเนาะว่ารถมันจะมาตรฐานไหมจะผ่านไหมนะฮะก็สรุปได้เลยนะฮะว่าผ่านนะครับมีการทดสอบซ้ำแล้วนะครับแต่ทีนี้ประเด็นนะฮะถ้าอยู่ในไทยน่าจะเป็นประเด็นที่หลายท่าน กังวลแน่นอนนะฮะเพราะ Toyota ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าข่าวมันออกมาอย่างนี้แล้วนะเขาก็มีการงดจัดจำหน่ายเลยนะครับ สำหรับแถลงการเขาบอกว่าสำหรับในประเทศไทยนะครับมีความจำเป็นต้องหยุดจัดจัดส่งและจำหน่ายนะฮะก็คือใครที่จองอยู่ก็ไม่มีการส่งนะฮะช่วงนี้นะครับและใครที่อยากซื้อเขาบอกว่างดขายก่อนงดจองก่อนว่าอย่างนั้นนะครับ มีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบซ้ำในประเทศญี่ปุ่นนะครับตามข้อกำหนดการทดสอบพยานนะครับก็คือ น่าจะมีการทดสอบในไทยแล้วละครับแต่ว่าทีเนี้ยไอตัวที่ผลิตในไทยเนี่ยก็ส่งกลับไปที่ญี่ปุ่นนะฮะเพื่อที่จะมีการทดสอบแบบเอาจริงจังอีกสักทีนึงนะฮะแล้วพอทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เขาก็จะ กลับมาส่งได้กลับมาจัดจำหน่ายได้กลับมารับจองได้อะไรประมาณนั้นแต่คิดว่าน่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะฮะ สำหรับเรื่องราวนี้นะครับก็คือสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะ Toyota นะฮะ ยกเลิกการส่งนะฮะแล้วก็จัดจำหน่าย Yaris Ativ นะครับในไทยนะฮะในตัวที่ผลิตไทยขออภัยนะครับก็คือเขาจะขายทั่วโลกเขาหยุดก่อนนะฮะไม่ให้ส่งไม่ให้ขายนะครับแต่ว่ารถที่มีปัญหาประเด็นนี้นะฮะเขายืนยันนะครับว่า มาตรฐานเนี่ยผ่านแน่นอนนะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานแน่นอนแต่ที่อาจจะเกิดความล่าช้าเนี่ยเพราะว่านะฮะก็จะต้องส่งรถตัวที่ผลิตในไทยเนี่ยกลับไปทดสอบที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ร้อนมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านของ Toyota Yaris Ativ นะถือว่าเป็นตัวที่ขายดีแบบดีมากๆในไทยนะครับโอ้โหยอดส่งเดือนที่แล้วนะ หกพัน กว่าคันนะฮะไตรมาสแรกนี่ขายไปนู่นเลยนะฮะหมื่นกับ สองหมื่น คันน่ะนะครับถือว่าเป็นตัวขายดีที่สุดของ Toyota รุ่นหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งพอมีข่าวประเด็นออกอย่างนี้ออกมานะผมว่ากระทบกับหลายๆคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวประเด็นถัดไปนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ